สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญาสะทองพรหมนะคะ เป็นผู้จัดการแผนกขายและการตลาดบริษัท ดับเบิลยู จี ซี จำกัดค่ะ บริษัทของเราเป็นผู้ผลิตสารให้ความหวาน จากการแปรรูปสินค้าเกษตรประเภทแป้งมันสำปะหลังนะคะ สินค้าของเราจะมีความหลากหลายทั้งในส่วนของสเปคสินค้า แล้วก็บรรจุภัณฑ์ชนิดต่างๆนะคะ ดังนั้นเราจะมีความต้องการที่จะประยุกต์ใช้ระบบการจัดการคลังสินค้าที่มีประสิทธิภาพนะคะ จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้เป็นไปตามหลักการ first in first out ค่ะ
สวัสดีครับ ผมธนาทิพย์อริยสุขจาก AEI Solution ครับ
สวัสดีครับ ผมมงคลโชคธนพงศ์ครับ บริษัท ดับเบิลยู จี ซี ครับ Production Manager นะครับ
ระบบที่เห็นข้างหลังอยู่นี่นะครับสร้างภายในอาคาร ห้าสิบคูณสามสิบ เมตรครับ ความสูง เก้า เมตร โดยสามารถจัดเก็บสินค้าได้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด location โดยใช้เครน สี่ ตัวนะครับ และมี อาร์ จี วี สอง ตัวครับ max load รวมพาเลทนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อย กิโลกรัมครับ ตั้งแต่ใช้ เอ เอส อาร์ เอส นะครับ เข้ามาตอบโจทย์ปัญหาคลังสินค้าเก่าของคุณมงคลด้านไหนบ้างครับ
ก็หลักๆนะครับ ตอนนี้ระบบ เอ เอส อาร์ เอส เนี่ยสามารถตอบโจทย์เราในเรื่องการลดเวลาในการจัดเก็บนะครับ สินค้าอาทิเช่น ปัญหาเรื่องสต็อกขาด สต็อกเกินของหาย ด้วยความที่บาร์โค้ดสแกนเนอร์เนี่ยเป็นตัวจัดเก็บข้อมูล ทำให้ลดเวลาในการจัดการไปได้เยอะมากครับ และยังสามารถเช็คปริมาณการจัดเก็บในแบบเรียลไทม์ได้ด้วยครับและเวลาที่ต้องจัดเก็บสินค้าบนที่สูงเนี่ยเรามักจะมีปัญหาสินค้าชำรุดหรือชั้นวางเสียหาย ด้วยความที่เรามองความปลอดภัยในการทำงานเป็นหลัก เราจึงนำระบบออโต้มาใช้เพื่อลดความเสียหายและเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานครับ
สำหรับวันนี้นะครับ AEI Solution นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง ดับเบิลยู จี ซี เป็นอย่างมากนะครับ ที่ไว้วางใจและให้โอกาสเราได้ดูแลและให้บริการครับ ขอบคุณครับ